สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง SphinxDIY-Story ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปแรกนะคะในการสร้างบ้านซิมนะคะ ซึ่งบ้านหลังแรกที่เราจะสร้างกันในวันนี้ก็เป็นบ้านของเราเองนะ เป็นบ้านที่มีอยู่จริง ถอดแบบบ้านออกมาจริงๆเลย แต่ว่ารายละเอียดบางอย่างอาจจะไม่ได้เหมือนเป๊ะๆนะคะ อาจจะมีการแต่งเติมเข้าไปบ้างนะคะ แต่โดยรวมแล้วอ่ะจะคล้ายๆแบบนี้เลย แล้วก็ลักษณะของบ้านโดยรวมนะคะ จะเป็นอิฐบล็อกทั้งหลังเลยนะ แล้วก็จะเห็นว่าบ้านเนี่ยจะเล่นระดับ ถ้าสังเกตในคลิปดีๆ จะเห็นว่าเดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำเนี่ยค่ะ บ้านจะเป็นบ้านชั้นครึ่งนะ เข้าใจคำว่าชั้นครึ่งไหมคะ ก็จะเป็นชั้นปกติแล้วก็ขึ้นไปหนึ่งสเต็ปจะคล้ายๆชั้นลอยค่ะ อ่า แล้วก็ขึ้นไปอีกหนึ่งสเต็ปก็จะเป็นชั้นสอง บ้านหลังนี้นะคะจะมีอยู่สองห้องน้ำ ชั้นล่าง ชั้นบน แล้วมีหนึ่งห้องครัว แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะจะมีอยู่แค่หนึ่งห้องนอนนะคะ แต่ในคลิปอ่ะใส่ไปสองห้องนอน ชั้นล่างกับชั้นบน เพราะเอาจริงๆนะ ไม่รู้จะใส่อะไร เพราะในชีวิตจริงนะ มันรกมากเลยอ่ะ <laughs> ในเกมซิมนี้แอบเซ็งอย่างหนึ่งนะคะ ข้อจำกัดในการสร้างหลายๆอย่างอ่ะ มัน มันทำให้แบบ มันไม่ มันไม่สมจริงอ่ะ อย่างบันไดเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วอ่ะ บันไดมันจะฝังเข้าไปกับ กับตัวปูนอ่ะ แต่ว่ามันในเกมอ่ะ คือมันติดประตูใช่ไหม มันก็เลยดูยื่นออกมา มันไม่สวยอ่ะ ถ้า ถ้าใครได้เห็นของจริงจะแบบ มันสวยกว่านี้อ่ะ แต่ก็รกกว่านี้เยอะมากเลย เพราะตอนที่สร้างอันนี้คือ ไม่รู้จะใส่อะไรจริงๆ ถ้าสังเกตเห็นนะ มันโล่งมากๆ บาง บางพื้นที่ก็คือเป็นที่เก็บของอย่างเดียวเลย บางห้องนี่ไม่ได้ใส่อะไรเลยด้วยซ้ำ มันคือห้องเก็บของที่รกมากๆ และไม่ได้เข้าไปในนั้นนานมาก จนลืมไปแล้วนะว่าเราแอบเก็บสมบัติอะไรไว้ในนั้นหรือเปล่า โอเคค่ะ เรามาดูการสร้างบ้านของเรากันไปยาวๆเลยนะคะ เริ่มจากโครงสร้างของบ้านนะ บ้านของเรานะจะมีลักษณะเป็นแนวนอนยาวๆเลย เพราะว่าพื้นที่ของบ้านเราอ่ะมันจะเป็นแนว แนวเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะ แล้วก็ตอนเนี้ยกำลังแบ่งส่วนในเขาเรียกว่า จะเรียกว่าเป็นชั้นบน ไม่ใช่สิ เป็นชั้นหนึ่งของบ้านนะคะ ในส่วนตรงนี้นะ แล้วก็ส่วนที่กำลังสร้างนะคะ จะเป็นห้องนั่งเล่น ส่วนขวาสุดของบ้านนะคะ จะเป็นห้องเก็บของนะ ซึ่งในคลิปอะเราไม่ได้แต่งอะไรเลยในห้องนั้น เพราะว่า เพราะมันคือห้องเก็บของจริงๆ อย่างที่เราบอกว่าเราไม่รู้จะใส่อะไรเข้าไป ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบันไดนะคะ ลงไป บันไดที่จะลงไปในตัวของห้องรับแขกค่ะ ส่วนตอนนี้เป็นบันไดขึ้นชั้นบนละ อันนี้เป็นบันไดหน้าบ้านนะ อย่างที่เราบอกอะ จริงๆแล้วอะ ตัวบันไดอะมันจะไม่ได้ยื่นออกมาแบบนั้นนะคะ มันจะฝังเข้าไปในดิน ใน เออ ไม่ใช่ในดิน ในกำแพงอีกทีหนึ่ง ทั้งหน้าทั้งหลังเลย ในส่วนต่อไปที่กำลังสร้างนะคะ ตรงนั้นจะเป็นห้องน้ำชั้นล่างนะ แล้วก็จะมีเป็นพื้นทางเดินที่ยื่นออกมาเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นจริงๆอะ เอาไว้เป็น อ่า ลานจอดรถ ไม่ ไม่ใช่รถยนต์นะ เป็นรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ตอนนี้มาทำในส่วนของชั้นสองกันแล้ว ส่วนที่กำลังทำนี้นะคะ มันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นชั้น เป็นห้องลับดีกว่า มันจะอยู่เหนือห้องครัวค่ะ จะต้องปีนเหมือนเป็นบันไดลิง แต่บันไดลิงที่ทำเนี่ย จะเป็นอิฐบล็อกที่ยื่นออกมา ไม่ได้เป็นตัวบันไดโดยตรงนะคะ จะเป็นอิฐบล็อกที่ยื่นออกมาจากกำแพงอะค่ะ เพื่อที่จะปีนขึ้นไปบนชั้นนั้น ซึ่งถ้า ถ้าไม่ได้สังเกตหรือแบบเงยหน้ามองขึ้นไปจะไม่รู้ว่ามีตรงนี้อยู่ แล้วก็ในส่วนที่เห็นว่าเป็นบันไดขึ้นมานะคะ ตรงนั้นอะที่เราบอกว่าเป็นชั้นลอยอะ แล้วก็ขึ้นไปอีกหนึ่งสเต็ป ตรงนั้นก็คือจะเป็นห้องนอนละ จะไม่ได้มีอะไรกันนะคะ ไม่ได้มีประตูอะไรเลย จะเป็นแบบเป็นช่องโล่งๆ ก็คือขึ้นบันไดอีกสเต็ปหนึ่งขึ้นไปแล้วก็เป็นห้องนอนเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนด้านหลังตรงนั้นก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำชั้นบนของเราอ่ะ จะเป็นประตูเข้าได้สองฝั่งนะ ถ้าเห็นในคลิปนะ จะเห็นว่าแก้ห้องน้ำบ่อยมาก แก้ แก้ในส่วนของห้องน้ำทั้งบนทั้งล่าง ในส่วนของห้องนอนกับห้องรับ ห้องรับแขก ที่มันอยู่แบบ อยู่ต่อกันนะเนาะ เพราะว่าบางทีแปลนในหัวกับตอนสร้างอ่ะ มันไม่ได้ตรงกัน <laughs> มันก็จะต้องคิดไปสร้างไป อาจจะแบบดูเหมือนแบบสร้างทำไมสร้างตรงนี้ซ้ำๆบ่อยจังเลยอะไรเงี้ย มัน มันคิดไปสร้างไปจริงๆ นี่ นี่ตัดแล้วนะ ก็อาจจะยาวนิดนึงนะคะ ถ้า ถ้าในความเป็นจริงอะ ห้องน้ำชั้นบนบ้านเราอะ ไม่มีหลังคานะ ถ้าสมมุติแบบเครื่องบินขับผ่านคือมองเห็นได้เลยแหละ เอาจริงๆนะ แต่ในเนี้ย กลัวว่าแบบซิมจะเปียกไง ก็เลยเออใส่เป็นหลังคาใสๆให้เขาซะหน่อย แต่ในความเป็นจริงคือไม่มีหลังคานะ แบบเปิดโล่ง outdoor มากจ้ะ แล้วคือรอบๆบ้านเราอะ มันจะเป็นต้นสักไง พอถึงเวลาที่แบบใบสักร่วง โอ้โห เต็มห้องน้ำจ้ะ กวาดแทบไม่ไหว อันนี้เริ่ม เริ่มลง วอลเปเปอร์ บ้านละ ก็จะเป็นจริงๆอ่ะ มันคืออิฐทั้งหลังแหละ มันจะเป็น ทุกคนน่าจะเคยเห็นเนาะ เป็นพวกอิฐบล็อก อิฐบล็อกประสานนะคะ เป็นแบบนั้นทั้งหลังเลย บ้านเราก็คือจะเป็นยุคแรกๆที่ ที่อิฐบล็อกนี้แบบกำลังมาเนาะ อ้อ มีอีกอย่าง บ้านเนี้ยจะบอกให้ว่าพ่อของเราอ่ะ เป็นคนออกแบบเองแล้วสร้างเองกับมือ ซึ่งตอนนั้นเรายังเด็กมากอยู่ <laughs> แต่เราก็ไปช่วยสร้างอยู่นะ ทุกสิ่งที่เห็นคือพ่อเราออกแบบเองทุกอย่าง ตอนนี้เดี๋ยวรอโครงสร้างเสร็จเดี๋ยวเราจะบอกให้ว่าส่วนไหนเป็นห้องอะไร ตอนนี้กำลังทำเคาน์เตอร์ครัวอยู่ เดี๋ยวจะเห็นว่าใส่ตู้เย็นสองตู้ ที่มีสองตู้ไม่ใช่อะไรนะ ตู้หนึ่งใช้ได้ อีกตู้หนึ่งอะเสียแล้ว แต่ไม่อยากทิ้งไง ก็เก็บไว้อย่างนั้นแหละ <laughs> เห็น อ่า ชั้นวางของตรงข้างกำแพงไหมคะ เนี่ยตรงเนี้ยที่เรากำลังสร้างเนี่ย จริงๆอ่ะ มันจะเป็นเหมือน เหมือนที่เราบอกว่าเป็นบันไดลิงอะค่ะ มันจะเป็นอิฐบล็อกที่ฝังอยู่ในดิน เอ้ย ไม่ใช่ในดิน <laughs> ในกำแพง แล้วก็เอาไม้อะค่ะ ไม้กระดาน ตัดให้แบบว่าเท่าๆกันอะ เอามาวางบนอิฐบล็อกนั้นอีกที เพื่อทำเป็นชั้นวางของ อันนี้ใน อันนี้ห้องนอนนะคะ นี่จัดตามที่แบบว่าที่ ที่บ้านเลยนะ มีการเอาตู้เสื้อผ้ามากั้นตู้นั้นตู้นี้มากั้นแบบนี้เลย <laughs> พยายามให้สมจริงที่สุด แต่จริงๆโซนหลัง หลังตู้เสื้อผ้าค่ะ โซนนั้นจะเป็นหิ้งพระนะ อันนี้เป็นห้องน้ำชั้นบนค่ะ จะมีอ่างอาบน้ำ มีโถส้วมเนาะ เนี่ยตามในนี้เลย <laughs> ห้องน้ำมันก็ต้องมีโถส้วมหรือเปล่า เนี่ยความเป็นจริงคือไม่มีหลังคานะจ๊ะ จะเป็นโล่งๆแบบนี้เลย เนี่ยค่ะโซนนี้ โซนหิ้งพระ แต่ว่าเราก็จะแบบ อะแดปเอาอะเนาะ เป็นชั้นวางของไปละกัน โซนเนี้ยจริงๆอะ ก็เป็นโซนที่เก็บของเหมือนกันนะ แต่เมื่อก่อนมันก็คือจะเป็นโต๊ะทำงานแบบเนี้ยค่ะ เป็นโต๊ะทำงานของพ่อ แต่ตอนเนี้ยพ่อย้ายโต๊ะทำงานไปอยู่ข้างล่างแล้ว โซน โซนที่เป็นบันไดลิงอะค่ะ จริงๆก็คือปิด ปิดทึบตรงนั้นเลย คือไม่ให้ขึ้นแล้วไง แต่ว่าไหนๆแบบเราก็สร้างในซิมเนาะ ก็เผื่อซิมอยากจะปีนขึ้นไปเล่นอะไรงี้ เราก็เลยทำเป็นตัวเล็กๆละกัน ตอนนี้ก็ตกแต่งชั้นวางของไม่ให้น้องดูโล่งเกินไป เห็นอะไรก็หยิบใส่หยิบใส่อย่างเดียวเลยจ้ะ ด้วยความที่ไม่รู้จะใส่อะไรจริงๆนะจ๊ะ เนี่ยเห็นพวกเครื่องสำอาง น้ำหอม จับยัดอย่างเดียวค่ะ ยัดหนังสือ หนังสือมีกี่เล่มฉันใส่หมด เจอกล่องแล้ว เอาใส่เข้าไปเลย เนี่ย หนังสือ ยัดเข้าไปจ้ะ กี่เล่มก็ยัดเข้าไปจ้ะ อย่าให้โล่ง นี่มาต่อที่ชั้นตรงนี้ เนี่ยเห็นไหมคะ ตรงโต๊ะตรงนั้นน่ะ จริงๆอ่ะ เป็นโต๊ะทำงานของพ่อ แต่ว่าปิดหมดเลยนะ ไม่ปิดแม้กระทั่งบันไดไม่ให้ขึ้นเลยนะ แล้วก็ชั้นตรงนั้นก็คือจะเป็นรถโมเดลของพ่อแบบนี้เลย คือทั้งบ้านจะเต็มไปด้วยรถโมเดลพ่อค่ะ เยอะมาก เยอะมากๆ เพราะว่าพ่อเขามีความฝันว่าอยากจะทำบ้านให้เป็นพิพิธภัณฑ์โมเดลค่ะ นางชอบ ชอบรถโมเดลมาก ตรงนี้จะเป็นโซนแบบ เหมือนโซนแต่งตัวค่ะ แต่ว่ามัน มันแคบนะ มันไม่ได้กว้างนะคะ อันนี้ห้องน้ำชั้นล่าง ไอ้ที่เห็นเป็นหน้าต่างนั้นน่ะ จริงๆไม่มีหน้าต่างนะ แต่ว่ามันจะเป็นช่องโล่งๆค่ะ ช่องที่แบบ เว้น เว้นช่องไว้งั้นน่ะ เหมือนให้แบบ ให้อากาศมันเข้า ให้อากาศมันถ่ายเทอะไรเงี้ยค่ะ แต่ในซิมมันไม่มีไง มันทำไม่ได้ หรือว่าทำได้แต่เราทำไม่เป็นก็ไม่รู้ เราก็เลยใส่เป็นหน้าต่างอันนั้นแทน แต่จริงๆมันเป็นช่องเล็กๆนะ เล็กกว่านี้อีก เพราะถ้าใหญ่ขนาดนี้ในความเป็นจริงแบบกำลังทำธุระส่วนตัวอยู่คงจะมีคนมาชะโงกหน้ามอง แย่เลยนะ แล้วก็จะเห็นกำแพงไหมคะ มันจะกั้นโซน โซนอาบน้ำกับโซนทำธุระส่วนตัวอะไรเงี้ย ชั้นล่างจะไม่มีอ่างอาบน้ำนะ จะมีแค่ฝักบัวนะคะ อันนี้เริ่มตกแต่งข้างนอกกันละ แต่ข้างในยังไม่เสร็จนะ เราแต่งข้างนอกก่อน ต้นไม้ที่เห็นส่วนมากจะเป็นต้นสักนะ ในชีวิตจริง โดยส่วนมากนะคะ อันนี้เราหันมาแต่งในครัวกันบ้าง แต่จริงๆไม่มีเตาแก๊สนะจ๊ะ ถามว่าทำกับข้าวยังไง ใช้กระทะไฟฟ้าจ้า <laughs> อันนี้โซนข้างบนเนี่ยค่ะ มันจะเป็นโซนเก็บของ ที่ปิดตายไม่ขึ้นไปแล้วจ้ะ ซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้จะมีสรรพสัตว์อะไรอยู่บ้างก็ไม่รู้นะจ๊ะ ไฮไลท์ของบ้านเรานะ ก็คือจะมีลำธารล้อมรอบบ้านเลยค่ะ ตอนที่แบบ มาซื้อบ้านแบบ เอ้ยไม่ใช่ซื้อบ้าน ซื้อที่แล้วสร้างใหม่ๆอ่ะ ก็คือแบบ บ่อน้ำหลังบ้าน พอฝนตกเยอะๆทีก็น้ำไหลรอบเลย แต่ข้อเสียของมันคือมันกัดเซาะดินนะ ดินบ้านเราก็คือแบบ หดลงหดลงทุกปีอะ แต่ช่วงนี้ก็คือน้ำแห้งแล้วค่ะ หาไปเหอะ ไม่มีจ้าน้ำ สามารถเดินข้ามไปอีกฝั่งบ้านข้างหลังได้เลย แต่ตอนที่แบบตอนน้ำเยอะๆนี่สวยมากจริงๆ บรรยากาศดี แต่กาลเวลาเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน ตอนนี้กำลังหารั้วอยู่ <laughs> ไม่มีรั้วอันไหนที่จะเหมือนของจริงเลย เพราะของจริงไม่มีรั้วจ้า <laughs> แต่พ่อเคยบอกไงว่าอยากได้รั้วที่เป็นแบบอิฐ อิฐแบบอิฐบล็อกเหมือนบ้านเลยค่ะ แกเคยแบบวาดฝันไว้ว่าฉันอยากจะมีรั้วแบบนี้ แต่สุดท้ายคืออะไร ไม่สร้างจ้ะ ปล่อยให้มันโล่งอย่างนั้น ก็เลยมาสานฝันให้คุณพ่อในเกมเอานะคะ ทางเข้าบ้านจริงๆจะเยื้องๆแบบนี้จริงเลยนะ แต่ไม่ได้สวนไม่มีนะจ๊ะ ไม่ได้มาแต่งสวนให้สวยงามแบบนี้นะ เราเป็นคนที่แต่งสวนไม่เป็นอะ หยิบจับอะไรได้ใส่หมด จับยัดยัดยัดเข้าไป เดี๋ยวมันก็สวยเองแหละเนาะ เนี่ย รู้สึกว่าการใส่ดอกไม้ที่เป็นเนี่ยที่เรากำลังใส่เนี่ย เรารู้สึกว่ามันสวยที่สุดแล้วอะ ใส่ใส่ไป หมุนนิดหมุนหน่อยให้มันดูรกๆ ให้มันดูแบบว่าเออสมจริงนิดนึง เดี๋ยวก็สวยแหละ <laughs> ใส่จ้ะ โคนต้นไม้กี่ต้น ใส่หมดจ้ะ จะได้ไม่ดูโล่ง เอาจริงๆนะ อยากแต่งหญ้าเนี่ยให้แบบรอบบ้านเลยอะ ขี้เกียจไง ใส่ได้แค่สองต้นพอละ ใส่ดอกไม้ต่อ เอาแค่พอสวยก็พอนะคะ นี่เห็นห้องตรงนี้ไหม อันนี้คือห้องเก็บของนะ แต่ว่าในเกมจะไม่ได้เห็นเราทำอะไรกับห้องนี้นะ เพราะว่า อย่างที่บอก ไม่รู้จะใส่อะไรจ้า จริงๆอ่ะด้านบนของห้องที่เราบอกเมื่อกี้นะคะ ตอนที่พ่อสร้างอ่ะ พ่อบอกว่าพ่อจะทำเป็นน้ำตกอะค่ะ จะเหมือนแบบว่าเอาดินมาถม เอาหินมาก่อขึ้นมาอะไรเงี้ย แล้วก็ทำเป็นเหมือนน้ำตกจำลองค่ะ คิดว่าถ้าทำได้จริงๆก็น่าจะสวยนะ แต่ทำไมไม่ทำไม่รู้เออชีวิตจริงไม่ได้มีไฟอย่างนี้นะจ๊ะ ใส่เพื่อความสวยงามล้วนๆเย้ เสร็จแล้ว เป็นยังไงบ้างคะกับการสร้างบ้านซิมครั้งแรกของเรา หากผิดพลาดประการใดไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือมุมกล้องที่อาจจะชวนให้เวียนหัว ต้องกราบขออภัยจริงๆนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแก้ตัวให้ใหม่นะ ยังไงก็ขอฝากช่อง SphinxDIY-Story ด้วยนะคะ หลังจากนี้จะลงคลิปบ่อยๆนะ จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการสร้างบ้านในซิม รวมไปถึงการทำงาน ดี ไอ วาย ต่างๆนะคะ ถ้าใครสนใจงานอะไรก็สามารถทักมาสอบถามหรือพูดคุยกันได้นะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจคลิป แล้วก็กดแชร์คลิป แล้วก็คอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ